ไปกันหมดแล้ว
ใช่
ไปหมดเลย
เหลือแตลามกกระจกกระเปดนั่นมันน่ะ
โอ้ยมาสวยๆทั้งนั้น
อ๋อเหลือแต่สกปรกกระโสโครก
เอาละนะมึงนั่งเฉยๆกูชอบอีนี่
ทำไม เอาเลยตามสบาย
เอาเลย
อะไร
โอ้โหหุ่นยังก็โอ่งมังกรอีชิบหาย
กูสวยนะ
ก็สวยนะแซ่อุ้ยตัวเอง สงสัยไม่เคยเจอผู้ชาย ตัวเอง ทำเป็นเขิน ตัวเองโถอีเหี้ย
อะไรมึงอะ
จะเขิน จะเขินอะไรนักหนาเล่า
กูก็อายเป็นนะ
ไม่ต้องอายมาใกล้ๆพี่แซ่พี่ไม่กัดหรอกพี่ฉีดยาแล้ว ตัวเอง
ฮะ
ตัวเองมีชื่อว่าอะไรนะ
ยัง
มีชื่อว่าอะไรนะ คนเหี้ยเลยชื่อตอแหล
ไอ้บ้า คนที่อะไรชื่อตอแหล
แล้วเธอมีชื่อว่าอะไรล่ะ
ยอแย่
ยอแย่ เห็นพระเอกนางเอกมา
เห็นทำไมหรอ
พี่อยากเป็นพระเอกน้องเป็นนางเอกให้หน่อยได้ไหม
ได้สิจ๊ะ
เพลงไทยเราจะไม่ร้องนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
พี่จะร้องเพลงแขก
เพลงแขก
เพลงอินเดีย
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ร้องน้องเต้น
โอเค
โอเคนะ
อ่าโอเคโอเค
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธออุ้ยเพียงแต่เธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี
อ้าวอะไรเขาเนี่ยสองคนเขาเนี่ย
ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอ
อะไรอ่ะ
อะไรของมึงนักหนาเนี่ย
กูก็เห็นเพลงแขกเขาก็วิ่งกันให้เต็มหมด
คนในทีวีใช่ไหม
เออ
อีควายเขาตัดต่อ
อ้าว
เออ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก
เออ
เอาอย่างเงี้ยเหนื่อยว่ะ
เออ
อุ้มเลย
เออมา
นั่น ไม่รอด
อะไรของมึงเนี่ย
ไม่ได้ดูหุ่นกันเลย
อุ้ย มึงทำไมไม่ไม่ทำให้ตัวเบาให้กูอุ้มได้แล้ว
ก็กูตัวเท่านี้มึงแค่กูเท่าไหนล่ะ
โอ้ยขออีกทีนึง
อ่ะ อะไรของมึงเนี่ย
โอ้สงสัยจะไปไม่รอด
อ่ะ
เอาอย่างนี้
ย่อแย่ ย่อแย่อย่าอย่าพยายามไปยืนตรงต้นไม้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าต้นไม้หรือแกเลยเนี่ย
บ้า
บ้านี่มึงก็ว่าแฟนกู
มันเท่ากันเลยอ่ะ
เอาอย่างนี้นะ
เออ
ขอขี่หลังไปเลย
เออ
เออกูก็วางงั้นแหละ
แค่นั้นแหละ
นี่แม่คุณรุ่นนี้ไม่ต้องมาเขินแล้ว
มึงให้กูเล่นตัวบ้างสิ
มองตากันก็รู้แล้ว
อืม
อืมต้องเล่นตัวด้วยลาแล้วแข่งใครเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
หูใครเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ตูดใครอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าวตูดใครไม่รู้เอาแล้วนะ
เฮ้ย บ้า
นั่งก่อนเซ่
นั่งนะ
เดี๋ยวเขาจะเกี้ยวเธอนะ ตะเกี้ยวแบบไทยเดิม
อุ้ยไทยเดิมเลยเหรอ
ไทยเดิม
อือหือ
เขาจะชมเธอ
อุ้ยจริงสิ
มีมโหรูมา
มโหรี
ปีไม่มีรูไงเรา
เออนี่ว่า
ปีก็มีรูเซ
เออ
รู้กัน กระดนตรีไทย
อ๋อ
เดี๋ยวให้ดนตรีไทยขึ้นก่อน
เอาแบบไทยๆเลยนะ
ไทยไทยเจเดี๋ยวให้มโหรีเขาขึ้นเลย
เออโอเค
ขึ้นเลย บทกว้าง ฮะ ฮะ
ทำไมอ่ะ
ฮะเกลิ่นเกลิ่นเกลิ่น
ออกเกินเกิน
ฮะ ฮะ ฮะ
มันไทยไปเปล่าอ่ะ
ช่างสวยแท้
ชมสวยก็ไม่บอก
ฮะงามฮะแท้
แบบไทยๆเลยอ่ะ
สวยจริงก็แม่ ฉันอีก ไปใบคืนกลับ มาให้เห็น ดังเช่น เคยอ้าว
เพลงอะไรของมึงเนี่ยไทยๆเนี่ย
นั่น จะวนสามรอบอยู่แล้ว
จะสามรอบอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยนะเพลงไทยๆของมึงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
บ้าเหรอ
ก็ ก็ชมอยู่เนี่ยว่าสวยแท้งามแท้
ชมอย่างนี้ไม่เอาหรอกไป
ไม่เอาไงงั้น ต้องอุ้มสิอุ้มอย่างเขา
อุ้มเหรอเอาอี
อุ้มเลยอุ้มอุ้ม
ขอ
วาย
ไอ้ไอ้
ไออิสลา
พุทธเจ้าค่ะ
กูรู้ดี ว่าศึกสงครามครั้งนี้ มึงมีชัยหรือว่ามาชัย แต่กู ก็ยังอภัยให้กับมึง ถือเสียว่า มึง ยังมีกังวลอยู่ภายในใจ แล้วนี่ ไออิสราเอลมันอยู่ที่ไหน
สักครู่ เจ้าอิสราเอลนั้นก็คงจะกลับมาพุทธเจ้าค่ะ
ห้ามทิ้งกูนะ
ไม่ทิ้งอยู่แล้วเดี๋ยวพาขึ้น
เออ
มาทำไมกัน
เฝ้า
ไม่ต้องกลัว
เยอะแยะเนี่ย ใครกันน่ะ
พี่สัญญาจะรักษาชีวิตเจ้าด้วยชีวิตของพี่
ไม่ถามแล้วไม่พูด
กระหม่อมอิสเรศถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
ถอยพระโคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขทุกๆคน
กลับมาแล้ว
อิสราเอล
พะยะค่ะฝ่าบาท
ข้าพิษณุราช กำลังบ่นถึงเจ้าอยู่พอดี ศึกครั้งนี้ มีชัยหรือว่ามาชัยกันวะ
การศึกในครั้งนี้กระหม่อมอิสเรศ มีชัยเหนือศัตรูพะยะค่ะ
<laughs> ดี ดีกว่าไอ้คนบางคน แล้วมากันซะมากมาย ใครกันมั่งวะน่ะ
ขอเดชะฝ่าบาทพะยะค่ะ กระหม่อมอิสเรศผู้นี้มีเรื่องอยากจะทูลขอฝ่าบาทสักเรื่องหนึ่ง แต่ก่อนอื่นกระหม่อมขอแนะนำสตรีที่กระหม่อมพามาด้วย นางผู้นี้มีนามว่ามณียา พระคณิษฐาขององค์กษัตริย์สิงหราชแห่งโลมวิถี กระหม่อมอิสเรศขอให้พระองค์ทรงจัดงานแต่งงานให้กระหม่อม กับนางด้วยเถิดพะยะค่ะ
อิสราเอล
อุ้ย
โอ้ย ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เซ
เป็นเรื่องแล้วไง มึงทำยังไงอะไรเนี่ย
ฉันนึกว่าเธอคือหงส์ ที่แท้ มาหลงอีกา เธอตัดรัก ไรค่า เธอนี้ ไม่น่าเลยเนาะ ยิ่งเปรียบเหมือนตัว ตลก มาลงข้างคก ขึ้นวอ
องค์หญิง
ไอ้อิดเอ้ย อิสเลต
พง
มึงมาสร้างเหตุ ปัญหา สงสารน้อง หนักหนา สงสารน้อง หนักหนา มึงยังมานั่งลอยหน้ากันอีกหนอ มึงมาหลอกลวง ดวงไม่ฉลก ประตูนรก เปิดลอง ทหารทุกคนฟังกูให้ดี กูจะจับสตรีต่างเมืองไปขังคุกตลอดชีวิต
อ้าว
มณียา
ไป
ทำไมยังไงล่ะ
พระองค์อย่านะพะยะค่ะ
ตามไปตามไป
มณียาพระองค์ พระองค์
ไป
อิสราเอล
พระสั่งจำคุกคุมขัง ต้องยืนคุมขัง ตัวข้า โอเมียพี่ มณียา ต้องยืนตัวชา ใจฟอ
ใจเย็นๆอิสราเอล
เราต้อง หมดสุข ทุกระทม เสมือน ถูกยมมาทูด
จะทำอะไรคิดก่อนนะ
เข้ามากระชาก ลากฉุด มันมา ถึงจุดจดจอ เรามาคิดโคด ผิดกฎเหล็ก จนเจ้ามาเบรก เช็คบิล ยืนใจสลาย ในใจทวิล รักเราต้องสิ้น แล้วหนอ จะขอยอมตาย ขอกลายเป็นผี
คิดให้ดีนะ
ชาตินี้บุญพี่ ไม่พอกูขอฆ่าตัวตายก็แล้วกัน
ทำอะไรอ่ะ
ท่านพี่
ค่อยๆคุยกันยังไงก็พี่น้องกัน
จงหยุดแผงฤทธิ์ อิสเลต หยุด ก่อเหตุ ปัญหา
มณียา
นึกถึงพระคุณ สูงเทียมฟ้า หยุดเข็นหยุดฆ่า พี่ของ เห็นน้องสิ้นแรง เสียหลัก นี่แหละ พิษรัก กำลอง มณียา มณียาเมียพี่ อิสเล เจ้าถือดาบหมายฆ่าตัวตาย รู้ไหม ว่าภาพนั้น มันมาฉายซ้ำครั้งสอง เมื่อยามที่พี่ฆ่าตัวตาย เจ้าก็ห้ามพี่ไว้ รู้ไหมทำไมถึงพี่ไม่ทำ เพราะพี่มีเอง มีน้องเพียงคนเดียว หากพี่ไม่รักเอง แล้วใครเล่า ที่พี่จะมอบความรักให้ได้อีก
ขอบใจมากท่านพี่ หากบ้านแม้เมื่ออิสราเอลผู้นี้ไม่มีท่านพี่ ชีวิตของน้องผู้นี้ ก็คงจะดับสูญสิ้นไปแล้วล่ะ น้องผู้นี้รู้แล้ว รู้ถึงการเสียคนรัก ว่าการเสียคนรักมันเจ็บปวดเช่นไร
เอาเถิดเอาเถิด สงบจิตสงบใจ สงบสติไว้ชั่วครู่ ไม่มีหนทางใดณบัดนี้ทั้งสี่คน ไร้ทางแก้ ไร้หนทางที่จะเดิน มีสิ่งสุดท้าย
ไปไหนเล่า
ที่มันพอจะดับทุกข์
ไปไหน
ดับอารมณ์ได้ ไปเถิดวะ หน้าประตูวัง ร้านเหล้า ไปกินเหล้าดับกุ้มให้ลืมเรื่องความหลังไปกันเถิด
เห็นด้วย ไป
ไปเถิดท่านพี่ขอบใจท่านพี่มาก
ไป มึงก็เสียเมียใช่ไหม
เสียเป็นเช่นกัน
ไปเถอะกินเหล้ากัน
ไป
เทวฤทธิ์น้องพี่
ขอเดชะ เสด็จพี่ ยามที่มาหาข้าพเจ้ามีเรื่องอันใดพุทธเจ้าค่ะ
เทวริเจ้าเอ้ย การครั้งนี้พี่ได้แพ้พ่ายทัพ กับชัยประการ สิ่งเหนืออื่นใดคือ มณียาคู่หมั่นของเจ้าถูกจับตัวไปแล้วน้องเอ๋ย
เป็นความจริงกันนั้นเลย
ช่วยพี่ด้วย
พระจอมคมแสนเอ่ยเอ่ยแสนเจ็บใจ ดูและดูมาทำได้
เล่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 
ให้คุณเคือง
เล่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 
ใครมาทำยามเอ่ยเอ่ยว่ายามหน้า ข้าจะตามไปเข็นข้า
เล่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 
ให้วอดวาย
เล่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 มีมึงอ่ะ เออเออไม่มีกู ชะไอ้พวกศัตรูเล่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 ต้องตาย เล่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 
น้อมคำนับรับบัญชาเอ่ยตัวข้านี้กูจะตามไปลาวี ให้วอดวายเออ เล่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  ไป
อย่าได้ช้าเลย
เทวนิจะได้ช้าตามเสด็จพี่มา
เชิญพระยาค่ะ
เชิญพระเจ้าค่ะ
ตาม เอามณียากลับคืนมาให้ได้ไป
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เชิญเสด็จพระยาค่ะ
กินเหล้าสิ
ใจเย็นๆแหม
นี่มึงกินแล้ว
คนเรา
มึงเมามาแล้วเหรอเนี่ย
ได้กินก็เมาแล้ว
กูยังไม่ได้ลองสัก หรือสักหยดสักจอกเลย
อ่า
โถมึงนี้ หวงซะแหละ
พี่รำพึงถึงวันคืนผ่าน ผลบุญไม่ส่งบันดาลโศกสถานสวงสรร
บอกแล้ว สองคนไปแล้ว
เฝ้า รำพึงถึงเจ้าทุกวัน เห็นจันทร์จากฟ้า อุราเลื่อน
มึงจะหงอยทำไมเนี่ย
ลอย
จะพร่ำเพ้อทำไมนักหนาไม่ต้องพร่ำเพ้อ
ปล่อยมันเถอะ
ควรเพ้อระเมอเดียวดาย
ชีวิตมันก็เหมือนกูนี่แหละ
แม่น่ะ
ยังฝันวันเคียงกาย นี่ไหวสวัสดคอย
อืม
เดือนดับ ดาวรับเมฆรอย เพียงคอยเฝ้า เจ้ากับย้อน อีกครั้ง
กินกินกินไม่ต้องพรรณนา
มณียา
หวนทุกคืน
อะไร
กับดาว วอนทุกคราวกับฟ้า ยามใด ดลใจน้องเธอคืนมา จะกราบแผ่นฟ้า ดาวเดือนด้วยใจ
ใจเย็นนะ
ใคร เขาคิดปองดูหมิ่น ชาติชายเช่นเล่าลายสิ้น มีคำป่าใคร
มียา
รักพี่ มีน้องเพียงใจ ซึ่งในคุณค่า ตราบสิ้นฟาง กับดาว
อ้าวยังไงล่ะอิสราเอล นามสกุลคองแก้วไง
ไม่วางให้ใครเลย
วางให้เพื่อนฝูงมั่ง
บอกแล้ว
กูอยากจะกิน
ชีวิต ที่เดินด้วยวิถีอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะ พี่เจ็บ แต่เองนั้นต้องกลับ
อืม
มาเจ็บตามพี่
น้องรู้แล้วพี่ ว่าการที่ได้เสียความรักไป หัวใจของน้องนี่ต้องรู้สึกเช่นไร เหมือนท่านพี่ผู้นี้ที่เสีย
จำไว้เลยนะ
นั่งด้วย
พี่ขอ
นั่งใกล้ๆกูเพื่อน
ขอพรจากเทวาองค์ใดก็ได้
เอ๊ะ เนี่ย
หากชาติหน้ามีจริง กูอิสลาผู้นี้ อยากเกิดมา ที่มีศักดิ์ศรีเทียมเท่าองค์กษัตริย์พิษณุราช และเมื่อคราใด ศักดิ์ศรีเทียมเท่า พิษณุราชครานั้น ถ้าทำกับกูเยี่ยงนี้ ถ้ากูเจอหน้านะมึง กูจะประ
อะไรจะทำไม จะแล้วก็หยุดทำไม
พ่อมึงมา
ไม่แน่จริง
พ่อมึงมา
ใจเย็นๆไว้
เออ
ดูพฤติกรรมพวกมันต่อ
ท่านพี่
นะ
ไป
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
การในครั้งนี้
พ่อมึงมา
ท่านพี่ได้ตัดถูกแล้วล่ะ
เล่น ใจเย็นน้อง คือ
องค์จอมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ทรงทำไม่ถูกหรอก
เออคือ
ทำได้ไง อยู่ดีๆก็จับเมียพวกเราไปขังคุกตลอดชีวิต
มึงพูดถูก
เออ
หากว่าอิสราเอลผู้นี้เจอแล้วแล้วก็
ใจเย็นน้อง
สิ่งสุดท้ายก่อนที่อิสราเอลจะหมดลมหายใจ
ใจเย็นน้องใจเย็น
หากเจอองค์กษัตริย์พิษณุราช
อืม
อิสราเอลจะขอ
ตบให้หน้าหงายไปเลย
อะไร
มึงอีกคน
อะไรมึงหาเรื่องตบกูไง
เออ กูไม่ได้หาเรื่องมึงกูพูดถึงองค์กษัตริย์
ไม่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหรือ
เดี๋ยวมึง
หรือจะเอา
หรือมึงจะเอา หรือจะไฟกับกู
ไอ้รั่วหรือ
เออ
รั่วหรือ
เนี่ย
อะไร
พ่อมา
พ่อไม่มาพ่อกูตายแล้วพ่อตายแล้ว
พ่อกูอยู่คอนหวันไม่มาที่นี่หรอเว้ย
อืม
เออเออ
ใจเย็น
เมืองเนี้ยฟังกูนะ
เออ
ตอนนี้กูยังกิ๊กก๊อกอยู่เออยังยศกิ๊กก๊อกถ้ากูได้เป็นใหญ่
ใจเย็นเพื่อน ไม่ต้องใจเย็ น
ทำอะไร
ทำไร
ทำอะไร
ทำไรอะ
กินขนมอยู่หรือมั้ง
ทำอะไรอ่ะ
มึงทำอะไรเนี่ยมึงเดี๋ยวถ้าเกิดต้นไม้เขาเป็นอะไรตายขึ้นมาอ้าวดู
อ่า กินเลยเพื่อน
ยังกิ๊กก๊อกอยู่นะ
อืม
ไอ้นั่นไม่เลิกไล่
ถ้ากูได้เป็นใหญ่ขึ้นมานะ
มึงจะใหญ่แค่ไหน
กูจะจับป้าหา
ไม่ต้องแหมมึงกลัวกูขนาดคานเลยเนี่ย
มานี่มานี่ มาตรงนี้
ฮะโธ่มึงไปอะไรกันหมดไปทำไมนู่นน่ะ มามามา
หมดหรือยังเรา
ยังไม่หมด กินก็อยากไม่อยากจะกิน มาเนี่ย มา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  เอาหน่อยเอาหน่อย นี่ นี่เพื่อนกันนี่นี่นี่เพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่อะไรเล่า
เฮ้ยขอบใจเพื่อนใหม่เว้ย
มึงจะรู้ตัวไหมเนี่ย
กินกินกิน
แค่นี้มันไม่พอฉันหรอก ไอ้ลืม
อะไร
มึงจงลืมตา และมองหน้ากูชัดๆ
ใช่
เงาหัวมึงหลุดแล้วไอ้ลืม
พิษณุโลก
เฮ้ย
พิษณุโลก มึงจะไปทำอะไรพิษณุโลก
ทำไมไม่ทักกันบ้างเลยแล้ว
ทักไปบอกแล้วพ่อมา
บอกตั้งนานแล้ว
อ่ะตั้งหน่อยมา
เหล้าเข้าปากแล้วอยากจะเป็นหมา พวกมึงมีปาก สักว่าแต่จะเจรจา ย่อมไม่เกิดประโยชน์และผลดีอะไรขึ้นมาเลย จริงอยู่ ที่วัยนายกของกู กับพวกมึงมันคงไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นัก แต่กู ก็เกิดไม่ในเลิกที่ดีกว่าพวกมึง กูถือว่ากูเกิด มาในเลิกของชายชาติขัตติยบุรุษมาเกิดแต่เพียงเท่านั้น <laughs> ในเมื่อมึง ขาดความเคารพกู ไม่ยำเกรงกู กูจะทำโทษพวกมึง
เอาเฮ้เอาเฮ้ขอได้ชาติทรงได้โปรด ขณะนี้กองทัพประชิดติดเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
มึงรู้ได้ไงว่าไอ้ลืม
อ้าวจะไม่รู้เรื่องอะไรแล้วผมใช้เป็นคนพูดเองเนี่ย
โอ้โห มึงรับค่าตัวหลายต่อเลยนะเนี่ย
ลิเกเล่นให้มันเร็ว
จริงหรือวะ
จริงสัพพะพุทธเจ้าค่ะ
ถ้างั้นแล้วก็ ไอ้อิสเลตอิสลา ไอ้รั่วไอ้ลืม ชาญรงค์ไม่ต้องไป พวกมึงเร่งยกทัพไปลงวิถีบัดเดี๋ยวนี้ไป
คือ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เอ่อ ด้วยกระหม่อมผู้นี้